สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะแล้วครับ สวัสดีครับลุงป้าน้าอาเลยลูก มาถึงที่พักกันแล้ว We in หัวหิน <laughs> Hello hello daddy daddy <laughs> Hello พ่อกำลัง busy ขนของเข้าตู้เย็นอยู่พี่น้องคะเนี่ยไปไปเบิ้งนะไปเบิ้งห้องน้ำกันพี่น้องคะ
Where can I go?
แต่เด่นจ้าอีจ้าอีมีอันนี้นำด้วยอ่างน้ำน้ำน้ำพี่น้องค่ะ ว้าวงามบ่พี่น้อง งามเนาะนะมองแปรงฟันมีสองอันเลยพี่น้องค่ะ ว้าวเพิ่นเฮ็ดงามเนาะพี่น้องค่ะตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็น ที่อาบน้ำพี่น้องค่ะมี rain shower ด้วยนะพี่น้องค่ะ ว้าวสมบูรณ์มากขนาดเลยพุ่นนะก็จะแต่งงามเนาะพี่น้องเป็นแบบใส่กระเบื้องนะงามพี่น้องค่ะ เป็นนะแยกเป็นสัดส่วนห้องอาบน้ำหันมาทางนี้ก็จะเป็นโซเอิ่นโถสุขภัณฑ์เนาะพี่น้องค่ะ ว้าวโอเคเลยพี่น้องทึกใจเลยพี่น้องค่ะ ว้าวพี่น้อง <laughs> พระเอกเป็นถามที่รักสินพักอยู่หม่องเก่าบ่จ้าอีสบายดีพี่น้องทุกทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone ถึงหัวหินกันแล้วพี่น้องค่ะ ขอรีวิว อันที่พักให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นม่องโซนเก็บผ้าเช็ดตัวพี่น้องค่ะแล้วก็สิมีหันเนาะอันนี้พี่น้องอันนี้ก็สิเตรียมไว้ให้เนาะพี่น้อง ว้าว งามขนาดพี่น้องค่ะมันนะจักแซ่อ่างก็ได้พี่น้องนะมีฝักบัวย่างเข้าฮัลโหลไลออนลูกเอ๊ะฮัลโหลลูก <laughs> พ่อฮัลโหลลูกย่างเข้าได้สองทางเด้อพี่น้องค่ะฮัลโหลลูกจ้าเอ๊ะ <laughs> ไปทางนี้ก็สิเป็นโซนนี่แหละห้องเตียงนอนเลยพี่น้องค่ะจ้าเอ๊ะไลออนเฮ้ยฮัลโหล <laughs> เรียนเป็นคนนะฮัลโหลอันนี้ก็สิเป็นลูกสาวคุณแม่ พี่สาวน้องไลออน ชื่อเมลี่นะคะอันพาไปพาเพื่อนมันพ่อกับแม่กับน้องชายเพื่อนพามาเที่ยวอันหัวหินน้ำเที่ยวนี้พี่น้องค่ะ <laughs> เมลี่เมลี่พี่เมลี่อ่าพี่เมลี่นอนแล้วเนอะ <laughs> นั่งเล่นแล้วนนี่ก็จะเป็นมุมทีวีพี่น้องค่ะ มุมโทรทัศน์ มุมโทรทัศน์พี่น้องค่ะ มุมแต่งงามอยู่เนาะพี่น้องค่ะอืม <laughs> แล้วนอนแล้วเหรอลูก เอา <laughs> นี่จะเป็นมุมมองเก็บของพี่น้องค่ะ
But my iPad. That's my iPad. What do you my iPad?
พี่น้องค่ะ
You not want to go?
What?
ตู้เย็นพี่น้องนี่
What?
Go have some dinner?
<laughs> แล้วบ๊ายบายเลยลูก
No, I
บ๊ายบาย เอาพ่อบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย คลิปนี้สำนี้กันเด้อพี่น้องค่ะ รีวิวที่พักให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องค่ะสบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกท่าน บ๊ายบายกายบายทุกท่านค่ะ
No.